สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดฟุตบอลวันนี้วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลก ไม่พลาดนะครับ ทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้โอกาสชนะถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละสองตัววันละสองคู่ตามกันมาได้นะครับช่วงนี้ฟุตบอลลีกใหญ่กันมาเตะกันเยอะมากชอบเชียร์บอลเชียร์ไปกับเราโปรโมชั่นเยอะนะก็มีลิงก์รับทรัพย์ด้วยนะสามารถนำไปใช้ได้แปะตามช่องทางมีเดียต่างๆได้เลยส่วนใครเนี่ยย้ายค่ายมานะโปรโมชั่นจัดเต็มเป็นแสนต่อสัปดาห์นะแถมต่อบิลเนี่ยค่าคอมมิชชั่นเงินคืน ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะนะสนใจเข้ามาสอบถามกันนะครับคืนนี้เราจะไปที่ลาลีกาสเปนนะบาร์เซโลนาเปิดบ้านพบบาเลนเซียบาร์ซ่าอันดับหนึ่งนะบาเลนเซียอันดับสิบเก้านะต่างกันสิบแปดอันดับราคาไม่แรงนะบาร์ซ่าต่อลูกเดียวเองนะเจอกันมาหกเกมหลังบาร์ซ่าอัดไปห้าเกมนะแล้วก็เสมอหนึ่งไม่เคยแพ้บาเลนเซียนะช่วงหลังบาร์ซ่าแม่งแรงจริงเว้ย สิบเกมหลังล่าสุดบาร์เซโลนามีแพ้สองเสมอหนึ่งชนะไปเจ็ดช่วงหลังฟอร์มดีนะครับบวกโอเคเลยบวกไปห้าเสมอสองเสียไปสามเปอร์เซ็นต์การบวกยังสูงอยู่นะบาร์ซ่า ส่วนบาร์ซ่าในบ้านสิบเกมหลังนี่แพ้เกมเดียวต่อบาเยิร์นมิวนิกเสมอสองชนะไปเจ็ดในบ้านบวกไปสี่เสมอหนึ่งเสียไปห้านะในบ้านอัตราการบวกอาจจะ drop ลงหน่อยนะครับแต่ก็ถือว่าเชียร์ได้ฟอร์มดีดูบาเลนเซียกันหน่อยนะฮะทีมเยือนสิบเกมหลังชนะสองเสมอสองแพ้ไปหกเกมนะแล้วหกเกมนี้แพ้ต่อเนื่องเลยเด็กเท่ากับว่าสิบเกมหลังบวกสามเกมเองเสียไปถึงเสียถึงเจ็ดอะนะเปอร์เซ็นต์การบวกแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ บาเลนเซียเกมเยือนชนะสามเสมอสองแพ้ไปห้า สี่เกมหลังแพ้หมดเลยนะครับแต่เกมเยือนก็ถือว่าไม่ได้แย่มากเขาบวกไปห้าเกมนะเสียไปห้าเกมก็ห้าสิบ ห้าสิบคู่นี้ชอบบาร์เซโลนานะ อืมไปดูราคากันนะครับบาร์เซโลนาต่อหนึ่งลูก ได้ หนึ่งจุดแปดห้า ผมคิดว่าเชียร์บาร์เซโลนาได้ว่ะคิดว่ามีโอกาสเก็บชัยได้สูงเลยนะลูกหนึ่งอ่ะมีแน่ครับดูลูกสองก็ดีกว่าคู่นี้จัดบาร์เซโลนาเจ้าบ้านคิดว่า สองศูนย์ น่าจะมีฮะส่วนคู่ที่สองอยู่ที่ลาลิก้าสเปนนะบายาโดลิดเปิดบ้านพบเอสปันยอนคู่นี้ต่างกันหกอันดับนะเจ้าบ้านอันดับสิบแปดมีสิทธิ์ตกชั้นหนีตายนะครับส่วนเอสปันยอนอันดับสิบสองอยู่กลางตารางนะก็ปลอดภัยหน่อยนะฮะคู่นี้เจอกันมาแล้วหกเกมหลังเป็นบายาโดลิดชนะไปสามเอสปันยอนชนะสองนะบอลคู่นี้บ้านใครบ้านมันนะครับ มาดูฟอร์มของบายาโดลิดกันหน่อยสิบเกมหลังชนะสองเกมเองเสมอหนึ่งแพ้ไปถึงเจ็ดเกมฟอร์มไม่ดีนะ ก็บวกแค่สองเกมแล้วก็เสียไปแปดเกมเปอร์เซ็นต์การบวกแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ บายาโดลิดในบ้านสิบเกมหลังพอดูดีหน่อยครับแพ้สองเกมเองในบ้านชนะไปห้าเสมอสามนะแล้วในบ้านนี่บวกไปหกเกมเสียไปสี่เกมใช้ได้นะบอลคู่นี้บ้านใครบ้านมันจริงบายาโดลิดเล่นบ้านดีมากนะครับ ส่วนฟอร์มของเอสปันยอน สิบ เกมหลังเย่าเยือนมีชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ สาม ฟอร์มดีนะ เสียไป สาม เกมเสมอ หนึ่ง แล้วก็บวกไปถึง หก เกม เปอร์เซ็นต์การบวกสูง หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะนะ เอสปันยอนก็น่าเชียร์ เอสปันยอนเวลาออกไปเยือน สิบ เกมหลังมีแพ้ สาม เสมอ สาม ชนะ สี่ ผลงานดีนะครับ บวกไป หก เสีย สี่ โอ้เอสปันยอนน่าเชียร์ไป มาดูราคากันชอบทีมเยือนว่ะ เจ้าบ้านเล่นในบ้านนี่นะ แต่เกมเย่าเยือนไม่ดีอันดับคะแนนก็เลยไม่ดีนะครับ ราคาคู่นี้เปิดมาเจ้าบ้านต่อปปได้เต็มนะ รองได้ หนึ่งจุดเก้า ถ้าต่อเจ้าบ้านเสมอ หนึ่งจุดหกเจ็ด อยู่ทีมเยือนได้ สองจุดสาม นะ ผมว่าคู่นี้เสมอว่ะ ทีมเยือนแม่งเล่นดีนะเว้ย เชียร์ได้นะครับ ช่วงหลังเหนียวแน่นและตากันบวกสวยเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งในบ้านทั้งทั้งเย่าเยือนนะครับ มีโอกาสที่จะจบเสมอสูงเชียร์เอสปันยอนได้นะครับ ทีเด็ดสองคู่นี้ชอบตามกันมาได้โปรโมชั่นเยอะ ค่าคอมมิชชั่นก็มี แถมมีลิงก์แล้วสามารถสร้างรายได้ให้กับท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจคลิกกันมาได้นะครับ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย สวัสดีครับ